ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันสถานการณ์ที่ห่างหายกันไปนานช่วงที่ว่าเราต้องเก็บตัวกันอยู่ในบ้านเนาะช่วงนี้ออกมาได้แล้วก็แมสเมิร์ดก็ยังต้องใส่เหมือนเดิมนะคะ ต้องระมัดระวังแต่เราก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ให้ได้นะคะ เพื่อนๆต้องอยู่ให้ได้และเราก็ต้องออกไปใช้ชีวิตข้างนอกบ้าง เพราะฉะนั้นป้องกันตัวไม่ว่าเราจะเป็นวัยสวที่อายุเยอะแล้ว หรือลูกหลานเวลามาใกล้เราเวลาไปไหนก็ต้องระมัดระวังดูแลสวด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นความเป็นห่วงเป็นใยกันแต่ละคนคิดถึงทุกคนนะคะ บางครั้งอาจจะได้เจอกันบ้างไม่ได้เจอกันบ้าง แต่หลาย ๆ บ้านเราก็ได้ทราบข่าวว่าหลังจากที่เปิดให้เป็นอิสระเป็นและบอกว่าเป็นโรคประจำท้องถิ่นนะหลาย ๆ บ้านติดกันทั้งบ้านก็มีอยากจะไปใกล้ไปหา ก็ไม่ได้ไปใกล้กันบางท่านก็คุณพ่อต้องไปอยู่โรงพยาบาลบางท่านก็ต้องเก็บตัวกักตัวอยู่ในบ้าน เพราะว่าอ่ามันไม่มีสถานพยาบาลที่รองรับนะคะ ออกมาพูดมามาให้ข้อมูลและบอกข่าวกับเพื่อนๆด้วยความเป็นห่วงกันนะคะ ดูแลสุขภาพกันให้ดีๆเนาะแม้แต่ตัวดิฉันเองอยู่ในช่องแม่ตุ๋ยคุยให้ฟังเนี้ยเข้ามาเจอเพื่อนๆก็ทักทายกันนะคะ จะพยายามเอาสิ่งที่ดีๆที่มีความรู้อะไรต่างๆ มาฝากเพื่อนๆนะคะ ถ้าสมมุติชอบแล้วก็ดูแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปสักครั้งต่อไปเอาสิ่งที่ดีมีประโยชน์มาฝากเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณค่ะ